ต่อมาได้มีเด็กคนหนึ่ง อันนี้จะเดี๋ยวจะเล่าประวัติพระเดชพระสังฆราชแตงโม
ครับ
มีเด็กคนหนึ่งอันนี้เป็นเด็กกำพร้าไม่มีพ่อไม่มีแม่อยู่กับพี่สาวมีอาชีพรับจ้างตำข้าวผ่าฟืน วันหนึ่งเนี่ยเด็กคนนี้8 ขวบยังไม่ได้เรียนหนังสือ พี่สาวก็ใช้ให้เด็กคนนี้ตำข้าวตามภาษาเด็กผู้ชายตำไปเล่นไป ข้าวนี้หก พี่สาวก็เลยฟ้าไม้ฟืนตีเพื่อจะสั่งสอนเด็กคนนี้ว่าเราเป็นคนจน ให้รู้จักมัธยัสถ์ เด็กคนนี้กับน้อยใจพี่สาวหาพี่สาวไม่รักหนีจากหนองว่า หาดเจ้าสำราญ เข้ามาในตัวเมือง มาสัมมเลเทเมากับพวกเด็กวัดเด็กบ้าน มาสัมมเลเทเมาเล่นน้ำไปกินข้าวเล่นน้ำเนี่ยไป3 วัน 4 วันก็กินน้ำเพื่อประทังชีวิตไปวันวันต่อมาวันที่4วันที่5ก็มาเล่นอีก ด้วยความหิวเห็นเปลือกแตงโมในลอยน้ำมา ก็จับเปลือกแตงโมนี้กัดกิน นะกัดกินเด็กบ้านเด็กวัดเห็นก็รอว่าไอเด็กกินเปลือกแตงโมเดี๋ยวหัวโตแบบลูกแตงโมอะไร แต่ก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไร เด็กคนนี้ก็จริงๆนะชื่อเด็กชายเพชรหรือเด็กชายทองนั่นเอง เล่นอยู่แล้วคืนนั้นเป็นคืนแรกที่ได้ตามเพื่อนเด็กวัดเข้ามา โดยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะไม่รู้หรอกว่าเด็กคนนี้นั้นได้ตามเพื่อนเด็กวัดเข้ามานอนอยู่ในวัด พระเดชพระคุณหลวงพ่อนี้มีกิจนิมนต์กิจนิมนต์อันนี้ก็คือกิจนิมนต์ เจ้าเมืองเพชรบุรีคนจัดงาน
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็เปรียบว่าเหมือนกับผู้ว่าเนี่ย แต่เมื่อสมัยก่อนเขาเรียกเจ้าเมือง
ครับ
จัดงานและนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยไปสวดมนต์เย็น พระเดชพระคุณหลวงพ่อไปสวดมนต์เย็นเสร็จกลับมามาส่งน้ำส่งท่าเสร็จก็ขึ้นจำวัด ฝันนอนแล้วฝันไปว่ามีช้างเผือกเชือกหนึ่งมาฟิดพระไตรปิฎกบนหอไตรเนี่ยล้มระเนระนาดไปหมด
อืม
ถ้าท่านก็เอาความฝันนั้นมาตีความหมายว่าต้องมีคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือคนที่มีบุญญาธิการนี่เข้ามาในวัดเป็นแน่แท้ ตอนเช้าก่อนท่านจะไปกิจนิมนต์ ท่านก็สั่งพระสั่งเณรว่า ถ้าใครมาหาหลวงพ่อหรือใครมาหาอาตมาเนี่ย ให้กักตัวไว้ก่อนหมายถึงว่ากักตัวให้เจอหลวงพ่อก่อนว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วท่านก็ไปกิจนิมนต์ ท่านไปกิจนิมนต์เสร็จแล้วตอนบ่ายท่านกลับมาท่านก็มาถามพระถามเณร ที่สั่งไว้ว่ามีใครมาหามั่ง พระเณรบอกไม่มี พอบอกไม่มีอย่างนั้นหลวงพ่อก็บอกเอ๊ะฝันดีๆอย่างนี้มันต้องมีสิ ท่านก็รอ รออยู่จน6 โมงเย็น ได้มีเด็กวัดคนหนึ่งมาบอกว่าเมื่อคืนนี้มีเด็กชายคนหนึ่งครับมันนอนอยู่กับผมครับ หลวงพ่อก็บอกเอ๊ะสงสัยจะเป็นเด็กคนนี้ละมั้งที่เป็นช้างเผือกอย่างที่ตัวเองฝัน พอ